ปาริิตังสาลิลิกะตาตุมหาโพธิเทโพธะลูปังชกคะลังชทากัญญาวาจะสามมสาเจวะวันธาเมตติัตอาคะเตชญานีอาเาเนีานิกะมะนจปิสาภะะ

Wisung wisung lakana tanya nasaha Pancasila niya cama Na mo ta sa ko a to <tolak> ra to sa ma sa to ra นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคาชามิทั้งมังสานังคาชามิสังฆังสานังคาชามิทุติยัมพีพุทธังสานังคาชามิทุติยามพีพุทธังสลานังคาชามิ ហ verschiedene packages are given for free thumbnails all access to it all a t included n t h a a ตาติยัมป an ีพุทธังสระนังคาสะเมตาติยัมปีพุทธังสระนังพระชามิตาติยัมปีธรรมังสระนังคาสะเมตาติยัมปีธรรมังสระนังคจชามิตาติยัมปีสังฆังสระนังคาสะเมตาติยัมปีสังฆังสระนังคจชามิ นาคมานังปริปุนามะพันเตนาติปตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยาเมนาติปตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิอทินนาธนาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยาเมอทินนาธนาเวระมณี ขาปะทังสมาธิยามิกเมสุมิสะจระเปรมณีสิขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจราเปรมณีสิขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวรมณนีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทาเวรมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมลยามาชาปะมาทธานา เวลามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชุตราเมลัญมัชฌะปมาทฐานาเวลามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมาเนปัญจสิกขาปะทานิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโพคสัมปทาสิเลนะเนพุถิยันติตาสมาสิลาวิโสทะยิน อภะอะธุอะธิกะนายะนังนะเชกะลัญญะนังพะริโยเชนะกะลัญญะนังสัตังสัพพัญจะลังเอวะละปะริภูนังปะริสุทังพรหมจาริยังพะทะเสสะโนอุปะชาราคะนังกะโลมา नमो स भगवतो रातो सम साबोधा स न मोत स भगवतो रातो सम साबोधा स न भगवतो โกศาระตัมมะอะรยากตาตัมมะสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธัมมะทุกขายเวทนายาสัมปยุตตาตัมมะทุกามสุขายเวทนายาสัมปยุตตาตัมมะวิปากาธัมมะวิปากาตัมมะธรรมะเทววิปปากนวิปากาตัมมะธัมมะอุปาทิ Dupada Niyadama Anupati Dupada Niyadama Anupati Anupadi Niyadama Sangkirir Sangkirir Sikatama Sangkirir Sangkirir Sikatama Sangkirir Sangkirir Sikatama Savitaka Savitara Dama Savitaka

उपेगा सा दने नफा द भावनाय दफा दामे वा सने नावनाय दफा दमा दस सने नहा दबाई दुका द भावनाय दबा दुका धमाने वा सने नावनाय दबा दुका ธรรมาอาจยกธรรมิโนธรรมาะปัจจะรรมิโนธรรมาเนวะปัจจะรรมิโนธรรมะเนวะธรรมิโนธรรมาเสขาธรรมาะเสขาธรรมาเนวเสขาเสวาธรรมาปริตาธรรมามหคัตธรรมะปัมมนาธรรมาปริตารมานาธรรมามหากัตรมานานาม

dhamma baju panna dhamma atitara mana dhamma anata rama na baju panna rama na dhamma asata dhamma bayita dhamma asata bayita dhamma sana sampadika dhamma anita sana sampad ปฏิกานนามาเนตัสนาปติกานนามาวิสันติติกังขุมานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมาราศิกาเทวาสัตมันลวงสาเบสุงตาตุมาราศิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติสัตเทวาสัตมันลวงสาเบสุงตา

เทวานังสัตตังสุตวามหาปุมาเทวาสัตตมโนสาเวสุมหาปุมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตภาเทวาสัตตมโนสาเวสุงมาริตภานังเทวานังสัตตังสุตวาอภัพมณภาเทวาสัตตมโนสาเวสุงอภัพมณภานังเทวานังสั tang sutawa apa sala dewa sa tamanu sa we sunga apa nang dewa nang sutawa parita suba dewa sa tamanu sa sung nang dewa nang sa tang sutawa apa mana suba dewa sa tamanu sung nang dewa nang sa

Sathamano savesu kataba nang dewa nang satang sutawa sudasa dewa sathamano savesu sudasa nang dewa nang satang sutawa sudasi dewa sathamano savesu sudasi nang dewa nang satang sutawa akadika dewa sathamano savesu สัมพัทธสัมมังคะสัมมัย mana โอตังอะโนสะตีนิยัญจะอาสัมพัทธังอะวิรังะสัพพัทธังทิฏฐัญชะรัณนิสสิโนอะยานโนอะยานโนอะยานวาทะทวีกาตัมเมโตยุตัสสัตยังอะติโตยามโอมะเมตาวิหะรังหิลัมอาหุ